ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ ยังต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
คริสเตียโนโรนัลโด ลายาน่า
เป็นลูกเปิดที่สวยงามเลยครับ
พูลิซิช
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
เฟลิเป้ อันเดอร์สัน ลูกากู
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับบอลทะลักออกไปครับ บอลไปชนเสาครับมา
พูลิซิช
ลูกพุ่งเข้าไปตรงผู้รักษาประตูเลยครับ และเขาก็ยิงเลยครับโอ้ยิงลูกนี้ไม่ใกล้เคียงกับการจะได้ประตูเลย ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ
ลูกากู มาคอส ทิโม แวร์เนอร์
แม่และลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
มาล เซคิโอ ลามอส
เข้าปะทะกันหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับฝั่งตรงข้ามครับก็เป็นฝ่ายเอาบอลไปได้ โอ้บอลมันพุ่งเหินข้ามคานไปอีกครับ และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ เอาละครับลอยเข้าไปโขกได้พอดีครับ และเราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลแฉลบผู้เล่นกองหลังออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุม ยังไม่ขึ้นหน้านะครับแต่กลับไปให้กับผู้รักษาประตูอีกครับ
มาคอส
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ และตอนนี้พวกเขานำห่างออกไปแล้วด้วยนะครับมาถึงตรงนี้น่าจะตัดสินผลแพ้ชนะกันได้แล้วล่ะครับ และดูครับลูกเปิดลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบดีแล้วนะครับแต่ไปติดฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นครับ เกือบจะหลุดทะลุไปเลยครับ วันนี้เป็นลูกทุ่มครับ
เฟลิเป้ อันเดอร์สัน
และเขาเปิดลูกนี้ครับพยายามที่จะเปลี่ยนแกนไปเลยครับ
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
เอาละครับยังมีเวลา อย่างน้อยอีก สามนาทีนะครับใน ช่วงทดเวลาที่ยังต้องลุ้นกันต่อครับ และลูกนี้ยิงเลยครับและลูกนี้เป็นประตูครับ คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
เธียรี่ อองรี